อยู่ร้านอาหารลูกชายจ้ะ ลูกชายเปิดร้านอาหารจ้ะ สวัสดีนะลูก สวัสดี FC แม่นะ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ร้านอาหารของลูกชายจ้ะลูก กว้างใหญ่อยู่จ้ะ นี่จ้ะ อันนั้นร้านอาหารจ้ะ มาซอยลูกชายจ้ะ วิวงามๆ พุ่นน่ะ ฝรั่งนั่ง มันจะมืดๆหน่อยเนาะ มันย้อนแสงหรือเปล่าเนี่ย มันก็ 6 โมงครึ่งแล้วเนาะ 6 โมง
6 โมง
โอ้ เห็นหน้าฝรั่งเลยมืด มันย้อนแสงไง ย้อนแสง เดี๋ยวไปถ่ายข้างนอกให้เบิ่งจ้ะ มันย้อนแสงเลยจักหน่อย มันก็เลยอย่างยากนะจ้ะ นะ วิวงามงามจ้ะ ภูเขาจ้ะ อยู่ข้างนอกอะจ้ะ ไอ้ร้านอาหารลูกชายอยู่บัดแมกเกนไฮม์นะจ้ะ โอ้ ไฟหยังมันกระพริบกระพริบอยู่นะ
Hello.
มันมืดๆ ไม่ค่อยเห็นหน้าฝรั่งเลย มืดมืดมืด นี่จ้ะ เออ เห็นชัดแล้ว เห็นน้องสีดาแล้วจ้ะ จ้ะ ร้านอาหารลูกจ้ะ อันนี้เป็นข้างนอกก็จ้ะ ส่วนมากก็ส่งออกหลายมากกว่านั่งอะจ้ะ แขกเขาบ่ค่อยนั่งอะจ้ะ ช่วงนี้ มันโดนนั่งเทื่อหนึ่ง ใหญ่กว้างจ้ะ นี่จ้ะ สวยงาม เดี๋ยวนะ นี่จ้ะ ชื่อร้านอาหาร ชื่อร้านอาหารลูกชาย เสียมไทยว่าซั่นวะ
เสียมไทย
มันเขียนว่าเสียมไทย แม่ก็เลยว่าคือบ่ว่าจอบไทยว่าซั่นวะ <laughs> มีจกไทยวะติ
เสียมไทย
เนี่ย นี่มีพระนำจ้ะ ซ้ายเพิ่นแต่ตกแต่งอะจ้ะ ตกแต่งร้านเพิ่นเนี่ยจ้ะ นี่
เสียมไทยรีสอร์ท
ฮะ เสียมไทยรีสอร์ทแล้วจ้ะ เราอยู่ใกล้ก็แวะมากิน มาสั่งมากินได้เลยจ้ะ สั่งเมือบ้านก็ได้เลยจ้ะ นี่ป้ายหน้าร้านจ้ะ เสียมไทย น่าเป็นจอบไทยเนาะ <laughs> จอบไทย น้องสิดา นี่จ้ะ ป้ายชื่อร้านเด้อจ้ะเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มากินได้เด้อจ้า นี่จ้ะ ข้างเทิงเป็นโรงแรมจ้ะ แล้วข้างล่าง ข้างล่างตรงนี้อะจ้ะ ตรงนี้จ้ะ นี่เป็นร้านอาหารจ้ะ หม่องนี้เป็นอันเขาขายประกันนะจ้ะ อยู่ใกล้ๆภูเขาด้วยจ้ะ วิวงามงามเลยจ้ะ เพราะมันค่ำแล้วจ้ะ มันก็เลยมืดๆเลยด้วยจ้ะ เดี๋ยวได้ไปเบิ่งฝั่งพุ่น
Hallo, hallo, guten Tag.
<laughs> ซอยยางไปข้างล่าง ซอยยางลงไปหน้าร้านนะจ๊ะไหนพายไปเบื้องหน้าร้าน โอ้โอ้เดี๋ยวปิดกล่องก่อนจ้ะนี่ตกบันได เห็นทางลงเขา <laughs> ลงเขา ย่านตก น้ำงามจากข้างล่าง6:30อะจ้ะ เดี๋ยวให้เบื้องข้างล่างกันลงไปข้างล่างน้ำหลุดซ้ายอะจ้ะ สิดา
<laughs> มาเดินข้างล่าง
มาเดินข้างล่างอะสันวะ สิพาถ่ายหน้าร้านนั่น ข้างหน้าไหมจ้ะแต่ข้างหน้าทางเขานะทางเขาร้านอาหารลูกซ้ายนะจ๊ะ ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิปเพื่อกันนะจ๊ะ ลูกซ้ายก็เปิดร้านอาหารได้ เดือนนี้กับเขาเดือนที่เท่าไหร่อะลูก เดือนที่4อะเนาะ <laughs> นี่เข้าไปข้างในสันนะ เข้าเดือนที่4แล้วจ้ะ4 เดือนนี่อะจ้ะ เห็นงานกันปะเดินไปนู่น เดินไปทางเข้า โอ้ภาพสั้นเลยนะจ้ะ อันนี้ทางขึ้นจ้ะ ทางขึ้นเขาข้างหน้าร้านอาหารจ้ะ อันท้ายที่แรกมึงหันเป็นข้างหลังภูเขาอะจ้ะ
อย่างนี้
<laughs> อีหยังอันนี้ ไม่รู้ อีหยังอันนี้ ไม่รู้เขาเรียกอะไร
แล้วก็มีน้ำ
นี่น้ำไป นนลูกชายเข้าไปแล้ว
นี่ได้ parking ข้างล่าง
นี่หน้าร้านนะจ๊ะ หน้าร้านเสียมไทย เสียมไทยจอบไทยด้วยจ้ะ เขาไปข้างในจ้ะ ไป ย่างของสิดา เข้ามาข้างในจ้ะ มีตู้กดขนมกินน้ำ ไป ย่างไปอีกต่อจ้ะ ดอกไม้ดอกออคิส นี่จ้ะ เข้าไปข้างใน แล้วก็เข้ามาข้างในแต่แน่นี่ห้องใหญ่ห้องกว้างเลยจ้ะ ห้องใหญ่ห้องกว้างเลยจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ มึงหายามเว้นนี่สิงามมากเลยจ้ะวิวสวยมากเลย อันนี้มันมืดแล้วเนาะจ้ะเนาะ บ่าวผู้สาว จะเฮ็ดแนวกิน มันเฮ็ดอีหยังบุ อีหยังลูก
กุ้งทอด กุ้งชุบแป้งปังโกะ
กุ้งชุบแป้งทอดอะ
กุ้งชุบแป้งทอด แป้งปังโกะ
มาด มาดกุกใหญ่ เอ๊ะ
กุ้งหมูทั้งบ้านเลย
โอ้ ทอดงามตะล่ะ
สุดยอด
คอกใหญ่ คุณคอกใหญ่คนหนึงบ่อยากออกกล้อง เสียงเคาะกระทะ
ใครมาเปลี่ยนวะ
ไอ้มันจะยกขึ้นที่ต้นไม้ใหญ่ปะ
นี่ใครแตะทำอยู่คนเดียว
โอ้โห ต้องมีคนเปลี่ยนนะเมื่อกี้
เปลี่ยนจริงไหม
เอาแม่ยางเอาเบิ่งกุ้ง ลูกยกจานกุ้งหนี
แป้งทอด
เบย กุ้งชุบแป้งทอดฝีมือลูกชาย ทอดงามตะล่ะ
สุดยอด
ไม่ใช่ตามสูตรเนี่ย
โอ้ กุ้งกระเทียมจ้า เฮ็ดให้พ่อกิน อ่ะ อ่ะ ว่าเสร็จบ่ลูก <laughs> เนี่ยนึกว่าเสร็จละ แต่งจานให้พร้อมนะ แขกกิตติมศักดิ์นั่งไกลๆ
<laughs> ไก่ทำเซิร์ฟ คนไทยทำเซิร์ฟ
ทำ service มาให้บอกชิดากินข้าวอ่ะ ชิดานั่งไหน
นั่งที่ Ecke da.
โอ้โห ไปนั่งไกลเลย จะนั่งนี่แหละ
Ja, นั่งนู่น Jawohl, mir. โอ้
อ่ะ มากินข้าว
มีอะไรดี
มีอะไรดี มาดูใกล้ๆ มีอะไรดี เอ้ย ไก่กระเด็น
มีอะไรดี มีอะไรดี วาง วาง วางก่อน
นี่ เอามากิน
ฝรั่งเฮียข้าวทุกคน โอ้ เสิร์ฟกันนี้
Service ให้นะเนี่ย
อันนี้คนไทยเป็น service เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
เขี่ยกุ้งลงหน่อยไหม มันจะได้สวยๆ อ่ะ กินข้าวได้ ชิม ชิมฝีมือลูก อร่อยไหม แซ่บไหม
ฮ่าฮ่าฮ่า
ให้กับข้าวให้พ่อกิน แซ่บบ่
อันนี้ยัง
กุ้งชุบแป้งทอด
แซ่บ
ธิดากินข้าวเบิ่งวิวไปนำข้างหลัง วิวงามๆ
นี่กุ้ง
แซ่บบ่
แซ่บอีหลี
แซ่บอีหลี
Zack.